ผมสำหรับผู้ชมที่มาจากคลิปนี้นะครับรับส่วนลดไปเลยอีก 10,000 บาทนะครับนี่น้อยมากๆเลยนะครับเพียงแค่ 28,000 เท่านั้นเองนะบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะคันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 บาทเท่านั้นเองนะ อันนะครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมาอยู่กับเจ้า Toyota Hilux Revo Smart Cab นะครับ Z Edition นะครับตัว Standard นะครับคันนี้นะหล่อเท่ดุดันจริงๆเลยนะครับวัยรุ่นต้องชอบแน่นอนนะขับได้ทุกเพศทุกวัยไม่ว่าหญิงและชายนะครับเริ่มมาดูออปชันกันเลยดีกว่านะครับไฟหน้านะครับเป็นแบบฮาโลเจนนะครับและกระจังหน้าของเรานะครับเป็นสีดำด้านนะครับดุดันมากๆเลยนะครับและก็ไฮไลท์ของเราเลยนะครับเราอยากเน้นเลยนะครับแม็กใหม่ยางใหม่นะครับตัวนี้เป็น RE30 ใครอยากได้ลายไหนบอกได้เลยนะผมเปลี่ยนให้ได้ทุกลายแถมให้ได้ทุกลายนะครับผมแล้วก็มาเริ่มดูจากด้านข้างนะครับกระจกเป็นกระจกแมนนวลนะครับผมและมีไฟ เลี้ยวดวงน้อยๆหน้าแก้มมาด้วยนะเดี๋ยวไปดูด้านในรถกันเลยดีกว่าว่ามีออปชันอะไรบ้างไปชมกันครับ สำหรับด้านในนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะและหน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นสีขาวนะจะไมล์เลขไมล์เจ้าคันนี้น้อยมากๆเลยนะครับเพียงแค่
Wow.
28,000 เท่านั้นเองนะบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะส่วนดิจิตอลนะครับมีเดียของเรานะครับเป็นจอทัชสกรีนนะครับขนาด 7 นิ้วนะ FM AM Bluetooth รองรับทั้งหมดเลยนะครับ เบาะของเราสวยงามมากๆเลยเป็นไงคันนี้เป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับเกียร์แมนนวลเนาะก็เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังรถกันดีกว่าว่ามีอะไรให้ชมบ้างไปชมกันครับสำหรับด้านท้ายรถนะครับผมไฟเบรกไฟถอยและไฟเลี้ยวนะครับก็เป็นแบบฮาโลเจนนะครับดูแลรักษาง่ายและประหยัดนะครับเวลา มีปัญหาเนาะและมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะครับเจ้าคันนี้เดี๋ยวเราไปเปิดราคาและโปรโมชั่นกันหน้ารถกันเลยดีกว่าว่าคุณผู้ชมได้อะไรจากคลิปนี้บ้างนะครับไปชมกันเลย และสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจเจ้า Toyota Hilux Revo Smart Cab Z Edition ตัว Standard คันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าลูกค้านะอยากจะได้แม็กใหม่ยางใหม่โดยที่ไม่ใช่ลายนี้นะบอกมาได้เลยนะผมจัดให้ได้ทุกลายเลยนะครับผมสำหรับผู้ชมที่มาจากคลิปนี้นะครับรับส่วนลดไปเลยอีก 10,000 บาทนะครับคันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 บาทเท่านั้นเองนะสายกระบะแต่ว่างบน้อยๆนะครับปี 2020 นี่คุ้มค่าแน่นอนนะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะครับอยากโทรหาเราและสนใจเจ้าคันนี้นะครับโทรมาเลยนะครับ 0924478888 หรือกอริลล่าคาร์นวนครนะครับตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมนวนครนะครับเข้ามาได้เลยนะเอกสารครบรับรถแถมทองอนุมัติไวภายใน 30 นาทีนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดใดนะเรามีบริการส่งถึงที่นะครับมีบริการเซ็นถึงที่ทุกจังหวัดนะครับย้ำว่าฟรีใช้เงินออกรถเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ